ว้าวด่วน รับสกินฟรี EVO ถาวรง่ายๆ ยกเซิร์ฟหลุดฮีโร่ใหม่กำลังจะเข้าเซิร์ฟเร็วๆนี้แล้ว และที่สำคัญโหมดใหม่กำลังจะเข้ามา ไม่ต้องเล่นโปร แต่มีโหมดโปรให้เล่น ก่อนที่จะไปดูคลิปนะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วมาดูกันว่าวันนี้มีอะไรน่าซื้อน่าขายบ้าง แล้วไปดูกันเลย
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
ก่อนอื่นเลยนะฮะเรามาที่หน้าร้านค้าแนะนำประจำวันที่ สิบสอง เดือนเก้าซึ่งตอนนี้เนี่ยพี่ปักหายไปนานมาก ที่มุมขวาล่างเนี่ยมีเหรียญนินจาโซเบอร์เซอร์เบอร์อะไรล่ะทุยไซเบอร์มานะฮะ ซึ่งเหรียญหนึ่งเนี่ยใช้ราคา สี่ คูปองเท่านั้น อีกทั้งด้านขวาเนี่ยมีกล่องรวมสกินบัตเตอร์ไฟซึ่งกล่องนี้เนี่ยเป็นกล่องสุ่มสกินนะฮะ แล้วมันเริ่มที่เก้าคูปองถามว่าสกินไหนควรจะได้บ้างเลยครับพี่ปักครับ สกินที่ควรจะได้ก็ถ้าถามว่าพี่หมานะ ควรจะได้สกินไหนก็สกินด้านซ้ายกับสกินตัว Frozen Blade นะฮะ เพราะไอ้ Dark Warrior เนี่ยมันเคยมาแจกนั่นเองฮะ ไอ้สองตัวซ้ายเนี่ยยังไม่เคยมาแจกเท่าที่จำความได้นะ อีกทั้งมันมีอีโมจิถาวรด้วย ไม่มีเพียงแค่นั้นไอ้ราคาเก้าคูปองเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจคือมันมีผีเสื้อพวกนี้ ถ้าเราสุ่มไม่ได้สกินถาวรก็สุ่มให้ได้ผีเสื้อเยอะๆก็ดีนะฮะ เพราะมันจะเอาผีเสื้อเนี่ยไปแลกสกินถาวรได้ อีกทั้งมีกล่อง Imperial นั่นเองนะฮะ ซึ่งกล่อง Imperial นี่ก็คือกล่องของราศีนั่นเอง ซึ่งจะมีทั้งหมด สิบสอง ราศี ไอราคา สี่สิบเก้า คูปองเนี่ยก็คือกดเพื่อลุ้นรับหนึ่งสกินถาวรที่เรายังไม่มีย้ำอีกรอบนะฮะ กดเพื่อลุ้นรับหนึ่งสกินถาวรที่เรายังไม่มี ถ้ามีสกินไหนแล้วไปชนปุ๊บแน่นอนนะฮะเพชรแดงฮะ <laughs> แต่มันไม่ได้เพชรแดงหรอกทุกคน เพราะมันจะไปการันตีที่พวกสกินก่อน ถ้าใครที่มีสกินครบแล้วเอา สี่สิบเก้า คูปองไปซื้อเพชรแดงนี่ไอ้นี่หาอยู่นะ และสิ่งที่น่าสนใจสำหรับวันนี้หรือว่าเมื่อวานกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาคือวงเวทแหวนอัญเชิญของวงเวทแหวนมือสังหารนั่นเองนะฮะ เริ่มต้นเพียง สามสิบ คูปอง อย่าลืมนะทุกคนว่ากิจกรรมนี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือการเก็บมีดนักล่า เพราะว่าการสุ่มไม่ได้สกินถาวรเนี่ยมันยากนักเหลือเกินในกิจกรรมนี้เนี่ยก็เก็บไว้ได้มีดนักล่าเนี่ยไปแลกสกินถาวรนะฮะ และที่สำคัญมันมีทั้งฮีโร่มีทั้งตัวไอตัวสกิลนั้นเออไม่ใช่สกินนั่นเองนะฮะ ถามว่าสกินไหนที่น่าสนใจสำหรับพี่ปักนะสำหรับพี่ปักก็จะเป็นแรดสำหรับไอตัวเนี้ยแรดตัวเนี้ยมันเป็นสกินของตัววัลเลอร์พาร์ทมั้งถ้าจำไม่ผิดเนี่ยแล้วก็มีซิลมีซูก้านะฮะมูราดเนี่ยพี่ปักค่อนข้างจะเฉยๆนะฮะเพราะว่า patch ปัจจุบันมูราดมันไม่ค่อยโหดโกงอลังโก้ยได้เท่าไหร่นะฮะ อย่าลืมนะฮะกิจกรรมนี้เนี่ยอยู่ตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เมื่อวานจนถึงวันที่ สิบเจ็ด เดือนเก้านี้เท่านั้น ย้ำอีกรอบว่ากิจกรรมนี้มีโอกาสที่จะได้รับตัว skin ฟรีฟรีถาวรเลย ถ้าใครที่มีตัวคัมภีร์ขั้นสูงเนี่ยเหลือเยอะๆกันนะฮะ อีกทั้งกิจกรรมเนี่ยอย่าลืมนะฮะว่าเปอร์เซ็นต์การออกเนี่ยไม่มีการการันตีไว้นะฮะ อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเปอร์เซ็นต์การได้ skin ถาวรกับฮีโร่ถาวร และอีกอย่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนเนี่ยมีกิจกรรมวงแหวนเวทแห่งเทพด้วย ซึ่งพี่ปักคิดว่าบางครั้งเนี่ยเก็บไว้บ้างก็ยังดีนะไอ้คัมภีร์ขั้นสูงนี้ แล้วถ้าใครที่อยากได้ตัวฮีโร่ถาวรแบบว่าซื้อซื้อแม่งทีเดียวจบแบบว่าเหมากระดานก็มาที่หน้าร้านค้าพเนจรหรือว่าคนเร่ร่อนได้ฮะ <laughs> หน้านี้เนี่ยได้เหมาแน่นอนเลย แต่พี่ปักต้องบอกนะครับว่าไอ้ตัวฮีโร่เนี่ยพี่ปักไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อเท่าไหร่ พี่ปักแนะนำให้เราซื้อกับเหรียญทองมากกว่านะฮะ กิจกรรมนี้จะอยู่ตั้งแต่วันที่สิบจนถึงวันที่ สิบสาม พรุ่งนี้วันสุดท้ายเท่านั้น เดี๋ยวเรามาดูราคาเหมาเหมาตู้นะฮะว่าเท่าไหร่ก็คือตั้งแต่ เก้า บวกไปจนถึง สองร้อยยี่สิบเก้า เนี่ยราคาก็ประมาณนี้เลยไอ้นี่คือเหมาทุกฮีโร่เลยไอ้นี่คือหน้าต่างแรกของรางวัลสำหรับบัตเตอร์ไฟนะฮะ จะต้องเก็บผีเสื้อได้สูงสุดถึง ยี่สิบแปด ตัวเลยถึงจะแลกได้เยอะอยู่นะ อีกทั้งวงเวทมือสังหารเนี่ยเก็บสูงสุดแค่ ยี่สิบห้า แต่เริ่มต้นที่ สิบแปด นี่ก็แลก skin ดีๆได้เลยนะสำหรับพี่ปักเนี่ย สิบแปด เนี่ยพี่ปักแลกแน่นอนไม่ไม่ซูก้าก็ซิวอ่ะเออไม่นั้นก็แรดอ่ะไม่รอถึง ยี่สิบห้าหรอกไอตัวเนี้ยไม่ค่อยเท่เว้ย มาเข้าสู่กิจกรรมที่เข้ามาในเซิร์ฟไทยเป็นระยะเวลานานแล้ว แต่ Kilopond เพิ่งอาจหา <laughs> มาที่หน้ารวมกิจกรรมตรงนี้ และที่สำคัญนะกิจกรรมมีเยอะแยะมากมายเลย มาอย่างแรกเลยคือ skin นินจาไซเบอร์นะฮะ กิจกรรมนี้แจกตั้งแต่วันที่ สิบ จนถึงวันที่ สอง ตุลาคมนะฮะ ย้ำว่าแจกข้ามเดือนกันเลย กิจกรรมทำง่ายมาก ขอแค่เรากดคลิกตรงนี้ แล้วมันก็จะเด้งหน้านี้ กิจกรรมทำง่ายจริงๆนะฮะ ให้เราทำกิจกรรมเนี่ยวันหนึ่งมีอยู่ สาม อันนั่นเองนะฮะ ก็คือ ห้า แต้มเพื่อ login สาม แต้มได้จากการเข้าโหมด ห้าวี ห้า หรือว่าจัดอันดับนะฮะ แล้วก็ สิบ แต้มเนี่ยได้จากการฆ่าศัตรูนะฮะ ยี่สิบ ตัวนั่นเองนะฮะ ก็กดรับตรงนี้ไปเลย มันก็จะขึ้นตัวเหรียญนินจาไซเบอร์ ไอเหรียญนินจาไซเบอร์นี้แหละ ถ้าเราจะซื้อเนี่ยชิ้นละ สี่ คูปองนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดเมื่อกี้ที่พูดไปต้นคลิปนั่นเอง ก็หลังจากที่เราได้มาเนี่ย เราก็ใช้เนี่ยห้าเหรียญเนี่ยเพื่อเปิดช่อง ย้ำว่าใช้น้อยมากนะฮะ อย่าลืมนะฮะ ช่องที่เราควรเปิดได้ได้ที่สุดก็คือท่าเต้นก่อนนะฮะ ก็เปิดช่องนี้ แล้วก็ลงมาข้างล่างให้ได้ท่าเต้นก่อน แล้วค่อยเรียงด้วยกรอบโปรไฟล์ แล้วก็เรียงด้วยตัวพวกไอเอฟเฟกต์พวกนี้นะฮะ เพราะเอฟเฟกต์เนี่ยมันไม่ถาวรนะฮะ นี่อันนี้ก็ไม่ถาวรนั่นเองนะฮะ อย่าลืมนะฮะกิจกรรมนี้เนี่ยสามารถเปิดให้ครบทุกช่องแล้วก็รับ skin ฟรีได้ และที่สำคัญซื้อเพิ่มได้จากตรงนี้นะฮะ มันซื้อได้ตันสุด สามสิบ อันนั่นเองนะฮะ ถ้าเราสังเกตเนี่ยมันมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ช่อง สี่คูณสี่ สี่ สี่ สิบหก ก็คือใช้ทั้งหมดเนี่ย สิบหก อัน เออ สิบหก อันเนี่ยก็คือ สิบหก ไอจักรนี้นะฮะ สิบหก จักรคูณด้วย ห้า ห้า หก เฮ้าเท่าไหร่เฮ้าสิบสามสิบแปดสิบใช้ทั้งหมดเนี่ยแปดสิบชิ้นนะฮะไอแต้มเนี่ยใช้ทั้งหมดแปดสิบชิ้นถ้าเราซื้อไปสามสิบแล้วก็ขาดอีกห้าสิบนั่นเองพูดง่ายๆเข้าใจกันใช่ปะไอพวกมนุษย์ <laughs> หลังจากที่เราเปิดหมดทุกวันแล้วเนี่ยวิธีการรับเนี่ยพี่ปักบอกง่ายๆล่วงหน้าเลยก็คือให้เรากดมาที่ตัววอลไฮแบบนี้นะฮะมันก็จะได้ฟรีถาวรทันทีย้ำว่าไอตัวเลเวลหนึ่ง EVO เนี่ยก็มีเอฟเฟกต์แล้วนะควรทำนะครับและที่สำคัญเนี่ยเออคาเรนโอ้โห กดเลยไม่อัดเลยคลิปกดกดไปเล่นเลยไม่อัดแหละ <laughs> เราเล่นนะไม่รู้จักไม่รู้ใครด้วยอุ้ยเขาคงเห็นว่าเราเล่นเก่งอะเนาะเขาเลยเชิญมา skin ผีเสื้อเนี่ยยังมีอีกนะฮะอย่าลืมนะฮะพี่ปักเองก็ยังทำไม่เสร็จนะฮะมันจะหมดอายุกิจกรรมในวันที่สิบแปดเนี่ยจะทันไหมเนี่ยฉลอง skin กระสือก็จะมีโหมดต่างๆที่เปิดนะครับวันนี้คือวันสุดท้ายที่เปิดโหมด Duo Raid และโหมด Ultimate นั่นเองนะฮะอย่าลืมชม Valor Pass นะฮะเพื่อที่จะไปแลกรับ skin ฟรีถาวรด้วยนะฮะกิจกรรม Valor Pass นี้แหละอีกอย่างนะฮะเข้ามาที่กิจกรรมตรงนี้นะฮะตอนนี้เนี่ยผลึกอวกาศเนี่ยยังไม่หมดไปนะฮะทำกิจกรรมสิ้นสุดคือปลายเดือนเก้าปลายเดือนนี้เท่านั้นนะเพื่อรับเรฟตัวเออไม่ใช่เรฟไอ้แกล็กตัวนี้นะแกล็กนี้เนี่ยเท่นะพี่ปักคิดว่าถ้ามันมาตอนนี้มันอาจจะไม่มาอีกนานเลยแหละแต่ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยถ้าเราเติมคูปองไปอย่าลืมมารับตัวหินเลื่อนขั้นวอลไฮฟรีๆนะฮะวอลไฮเนี่ยมีให้เลื่อนขั้นแน่นอนนะฮะระยะเวลายาวๆเลยและมันบังคับด้วยนะแพ็คกล่องเลื่อนขั้น EVO วอลไฮ สาม ดูมันบังคับไว้แต่ละเลเวลแต่ละขั้นเลยพูดได้คำเดียวฮะว่า ใช้คูปองกันแรงงมเลย <laughs> มาดูจากคอมเมนต์นี้นะฮะไม่ใช่คอมเมนต์สิจากโพสต์นี้ของ จี เอ็ม Garena V Thailand นะฮะการอัปเดต EVO เนี่ยตั้งแต่ EVO Level หนึ่งที่เราได้ฟรีจนถึง EVO ห้าเนี่ยของ skin ตัวนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่วันที่สิบกันยายนจนถึงสองตุลาคมนี้เนี่ยมันจะอัปได้ง่ายที่สุดนะฮะอีกทั้งนี่คือ EVO ขั้นไหนเปลี่ยนอะไรบ้างของ Valheim นั่นเองนี่คือ EVO ขั้นที่สองนะฮะเพราะขั้นที่หนึ่งเนี่ยมันได้ฟรีไงทุกคนขั้นที่สองเนี่ยหลังจากที่เราอัพเสร็จเราจะได้กรอบโปรไฟล์แอนิเมชันมานะฮะ skill ที่หนึ่ง skill ที่สอง skill ultimate แล้วก็การตีปกติเนี่ยจะมีความคมชัดมากยิ่งขึ้นอ่านี่นึกภาพออกง่ายใช่ไหมส่วน EVO ขั้นที่หนึ่งเนี่ยเราจะเห็นจากภาพนี้ว่าเอฟเฟกต์ skill เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะปกตินะฮะแต่ว่าก็โอเคแหละได้ฟรีมาสำหรับ EVO ขั้นต่อไปคือขั้น ไอ วี ขั้นที่สี่มั้งทุกคนถ้าจะไม่ผิดเนี่ยเพราะว่าพี่ปักไม่ได้เรียงรูปไว้นะฮะ <laughs> เอฟเฟกต์ skill นะฮะมันก็เท่ในระดับหนึ่งอะทุกคนมันก็จะได้ตัวเอฟเฟกต์วิ่งเพิ่มมาแล้วก็อีโมจิเพิ่มมาและที่สำคัญ EVO ขั้นสุดท้ายเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์ warp หรือว่าร่างอวตารโผล่มาหน้าโหลดเกมขยับได้ด้วยนะฮะก็คือหน้าโปรไฟล์หลักของไอตัวเข้าเกมอ่ะมันจะเข้าระหว่างที่เรากดแล้วเรารอให้เข้าเล่นเกมอ่ะเออมันขยับได้นั่นเองนะฮะแถมยังได้ท่าเต้นแล้วก็เอฟเฟกต์สังหารด้วยนะฮะไอ้นี่คือ EVO ขั้นที่สามไม่รู้ว่าจัดอันดับห่างไปห่างมาทำไมนะฮะ <laughs> ได้กรอบโปรไฟล์แอนิเมชันนั่นเอง แล้วก็มีโมเดล skin ที่เท่ขึ้นแค่นั้นแหละทุกคน แต่สิ่งที่น่าสนใจในวันนี้เนี่ยไม่ใช่สิ่งเหล่านี้นะฮะสำหรับพี่ปักเฉยๆมาก ข่าวใหม่ที่อยากมานำเสนอในวันนี้คือ สิบเอ็ด ชั่วโมงที่แล้ว Garena ไต้หวันเนี่ยได้ทำการโพสต์นะฮะว่า New Hero และหลุดตัวอีกหนึ่งข้อความนะฮะก็จะกลับเป็น Garena เนี่ยอธิบายประมาณสั้นๆว่าเวอร์ชั่น หก สัปดาห์ปีวิกฤตอะไรพวกนี้ก็คือเวอร์ชันใหม่กำลังจะเข้ามานะฮะเดี๋ยวพี่ปักให้เราไปดูคลิปคร่าวๆนะฮะว่าสิ่งที่กำลังจะเข้ามาใหม่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง แต่สิ่งที่น่าสนใจมากไปกว่านั้น คือถ้าเราดูจากคลิปเนี่ยเราจะเห็นนะว่ามีฮีโร่หลายๆตัวเนี่ยไปรุมไอ้ยักษ์ไททันนี่กัน แต่ยักษ์ไททันเนี่ยมันไม่น่าสนใจเท่ากับอะไรเราเห็นใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ฮะทุกคนตัวที่เข้ามาใหม่ก็คือตัวทิวลี่ทิลลี่อะไรนั่นเองฮะแต่ไอ้ยักษ์นี่เนี่ยมันอาจจะเป็นตัวโหมดใหม่หรือว่าอะไรก็ได้ พอย้ำคำว่าโหมดใหม่สิ่งที่น่าสนใจก็คือ Garena RoV ไต้หวันเนี่ยเหมือนเดิมฮะได้ทำการย้ำว่าการอัปเดตใหม่เนี่ยกำลังจะเข้ามา สิ่งที่น่าสนใจก็คือภาพนี้นั่นเองนะฮะอย่างแรกท้ายสุดเนี่ยตัวทิวลี่เนี่ยตัวฮีโร่ใหม่กำลังจะเข้ามา ตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็นการปรับ rank ใหม่หรือเปล่า ถัดมาภาพที่สามนับจากซ้ายเนี่ยจะมีการปรับตัว creep ในเกมใหม่นั่นเองนะฮะก็จะปรับจากนกเนี่ยกลายเป็นผีเสื้อไอหยิบลูกแก้วแล้วปรับจากตัวเขาเรียกอะไรว่าปูหรือตัวอะไรสักอย่างเนี่ยกลายเป็นปูเสฉวนหรืออะไรสักอย่างนี่แหละก็คือมันเพิ่มปูเสฉวนขึ้นมาถ้าเราฆ่ามันเราจะได้ตังค์นะฮะอีกอย่างเนี่ยอันที่สี่นะฮะเราจะเห็นว่าเหมือนไอ้ rank Conqueror หรือว่า rank Supreme เนี่ยมันมีหมวกมีมงกุฎแล้วด้วยนะทุกคนเท่มาก อีกทั้งสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือ ปัจจุบันนะฮะเราไม่ต้องเล่นโปรแล้ว เพราะมันมีโหมดโปรมาให้เราเล่นสำหรับ RoV เราเห็นนะว่าตัวของไอตัวทูเลนเนี่ยมันใช้ skill ตัว passive เนี่ยได้เยอะมาก เพราะมันเป็นโหมดพิเศษฮีโร่อื่นๆก็โกงได้แต่ส่วนใหญ่ทิวเลนน่าจะโกงที่สุดหรือเปล่า นี่แหละสิ่งที่สำคัญนะฮะ ซึ่งคลิปนี้พี่ปักเองก็ไม่ได้บอกมามาบอกอะไรเยอะนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มีคนเชิญเยอะมาก สงสัยเราเล่นเก่งจริงอ่ะเขาถึงเชิญมาเล่นเนี่ย <laughs> คลิปนี้ก็มีข้อมูลประมาณนี้นะฮะ ใครชอบใจถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และหลังจากนี้เดี๋ยวพี่ปักจะมาลงคลิปทุกวันแล้วนะฮะ วันละคลิปหรือว่าวันละสองคลิปสามคลิปเนี่ยกันแล้ว แต่ว่ามีข้อมูลมากน้อยขนาดไหน ใครอยากดูเกมแนวไหนก็คอมเมนต์มาเลยที่สำคัญนะฮะ อย่าลืมแชร์คลิปไปให้ทุกคนดูด้วย วันนี้เนี่ยขาดลายังไงหรือว่ามีอะไรผิดพลาดเนี่ย ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยและที่สำคัญเนี่ยขอขั้นต่ำที่หนึ่งร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการอัดคลิปต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บหมวบหมวบช้าไปเร็วไปเลี้ยวไปทำงานเลี้ยว